สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผมเบียร์นะครับ กับช่องรายการ พี พี เจ T Popular นะครับ รายการเริ่มแรกที่จะเริ่มลงก็มีอยู่มากมายนะครับ แต่ผมอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ อันนี้ขอมาชี้แจงก่อนนะครับ เพราะเป็นอาจจะเป็นคลิปแรกที่มามาเกริ่นเกริ่นกันก่อนว่าจะทำช่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ช่องแรกที่ผมจะทำคือเกี่ยวกับ NoviceฝึกVoice นะครับ เป็นเกี่ยวกับการหาเทคนิคต่างๆ มาแบบว่ามาพัฒนาการร้องเพลงของคนเรานะครับ แต่ว่าคนเราที่แบบว่าเสียงไม่ดีหรือว่านักร้องเสียงเพี้ยนสามารถก้าวไปสู่การร้องเพราะได้หรือเปล่า โดยที่แบบว่าไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปเรียนร้องเพลง หรือไม่ต้องไปทำอะไรที่แบบนั่นนะครับ โดยฝึกด้วยตัวเองนะครับ แต่ก็รู้ว่าคนเรามันจะมีความสามารถด้านนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะมีนะ แต่สมมุติคนเราเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีพรสวรรค์จะมีด้านนี้หรือเปล่า ก็คือมาลองดูกันนะครับว่าผมจะมีพัฒนาการเสียงดีหรือเปล่านะครับ เพราะผมแล้วก็เสียงเพี้ยนเหมือนกันนะครับ และช่องที่สองก็คือช่องเกี่ยวกับ Talk About limited นะครับ ก็คือจะแบบว่าพูดคุยเรื่องเล่าต่างๆ ในชีวิตที่ผมไปเจอมาหรือผมไปเจอเกี่ยวกับเรื่องเล่าต่างๆ ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังให้กับช่อง YouTube พี พี ที Popular นะครับ Channel นะครับ ก็ได้ฟังนะครับ จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพวกให้กำลังใจความรู้หรือแบบแง่คิดต่างๆนะครับ ใครที่แบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นโรคไบโพล่าหรือเป็นโรคอะไรอยากให้ติดตามช่องนี้นะครับ และสามารถพูดคุยกันได้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้เสมอและอีกช่องนึงก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ อาจจะคิดก่อนแต่ไอช่องที่แบบว่า NoviceฝึกVoice ถ้าเกิดมันดังขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมานะครับ ผมอาจจะแบบไปสัมภาษณ์นักร้องต่างๆนะครับ ว่าเริ่มแรกเขาร้องเพลงเพราะเลยหรือเปล่าหรือว่าเขามีเทคนิคยังไงถึงร้องเพลงเพราะนะครับ และขอให้ช่องนี้ดังนะครับยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่ง หรือกดอะไรนะ กดไลค์ด้วยนะให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าวิดีโอเริ่มแรกนะครับ อันนี้แค่ coming soon หรือแบบ teaser มาคร่าวๆนะครับ ยังไงก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย